อันนี้
ครับ
อันนี้เป็นไงบ้างกับงานวันนี้ Formula เลโก้
ก็ ดีครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับได้เจอแบบว่าทางนั้นนนท์พี่วินแล้วก็พี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆได้เจอพี่ๆอ่ะ
ได้เดินเดินชมงานเมื่อกี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ฝาก
ก็ดีครับผมว่าผมจะต้องโดนสักหนึ่งอันละ
นิวนิวมองมองกล้องลูกเออ
อ๋อต้องต้องต้องมีสักหนึ่งอันแล้วครับ
เออ
ได้
ความเร็วกับนิวเป็นของคู่กันหรือเปล่า
ความเร็วกับนิวเป็นของคู่กันไหมเออ ผมผมใจใจไม่ค่อยกล้าพี่ความเร็วอ่ะขับรถผมขับได้แค่แปดสิบเองอะไรอย่างเงี้ยใจไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ
เออ
เออก็จะ
แล้วพอเลโก้เขามาจับมือกับ ฟอร์มูล่าวันเป็นไงบ้างกรี๊ดไหม
พอมาหลัง
คือครับผมก็จริงๆ คือมีโอกาสได้ต่อแบบอันก่อนๆมาอยู่แล้วเลยพวกของไอเฟลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าพอเหมือนเขามาทำกับ Formula One เนี่ยก็ได้แบบว่าได้แบบฐานที่แบบเพิ่มความเร็วความเร้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยผม
แสดงว่าเป็นแฟนเลโก้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อันไหนที่ต่อเอออันไหนที่ต่อแล้วมันใหญ่ที่สุดในชีวิตว่า
ชอบมากแค่ไหน
หอไอเฟลครับ
อ๋อเหรอโอ้โหใช้เวลานานไหมหอยเฟรเนี่ย
ใช่ครับ หอไอเฟล โหเกือบปี
ตอบ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นแบบต่อแบบเหมือนกับว่าเวลาว่างครับอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็ก็ปี อืม หอยเฟล
ยังอยู่ครับยังอยู่แต่ว่าไม่รู้หลุดไปกี่ชิ้นแล้วอะไรเงี้ยมีเงินเคลื่อนย้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วตอนนั้นเราเป็นความเราเราแรงบันดาลใจเรามาจากไหนถึงเริ่มต้นต่อเลโก้ด้วยชิ้นใหญ่ขนาดนั้นที่เป็นหอไอเฟลอ่ะ
เอ่อจริงๆพี่โอบครับ
อ่ะพี่โอ
เหมือนพี่โอบพี่โอบอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มางานเลโก้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อ
อ่า
ก็ถามผมว่าแบบอยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าอยากได้ครับพี่เขาถามมาไหนผมว่าอันนี้เลยครับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หอยเปลวออกมา
อ่า
ก็เป็นคนป้ายยาเราพาเข้า
เออ
ใช่พี่โอบ
มา สู่วงการเลโก้
ใช่ครับ
อาฝาก
แล้วหลังจากชิ้นนั้นแล้วมีชิ้นอื่นอีกไหมตัวเนี่ย
คน
ก็น่าเดี๋ยวน่าจะมี Formula One นี่แหละครับ
คงได้วันอันนี้แหละ
ใช่ครับ
ฝาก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 เลโก้
อ่ะโอเคฝากงานไป
อ๋อก็ เอาฝากนะครับซีรีส์นะครับ GELBOYS สถานะกักใจนะครับ พรุ่งนี้ อี พี ห้านะครับทุกคนกำลังเข้มข้นเลยครับแล้วก็ฝากเอ่อวันที่สิบสี่ครับมีขายบัตรนะครับเพื่อดูสด อี พี เจ็ด พร้อมกันครับผมก็มาดู react พร้อมกันนะครับทุกคนแล้วก็ฝาก GELBOYS ทั้งสี่คนด้วยนะครับผม
ฝากเลโก้ก่อนนิวฝากเลโก้ก่อน
อ๋อฝากเลโก้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อก็ฝากด้วยครับเลโก้
แม่ฝากเลโก้ก่อน
Formula One นะครับผม
ความน่ารักของนิว
ก็สามารถมาได้นะครับตรงนี้เลยนะครับที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งครับผม
อ่ะตอนนี้กระแสเราแรงมากพ่อหนุ่ม
โอ้เจบอยแรงมากเออเออ
เตง เตงมาแรงมาก
ครับเตง
เออ
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็แบบก็ดีใจนะหมายถึงว่าแบบคือทุกคนแบบในในในทีมหรือว่าใน Rookie อะไรเงี้ยก็ทำงานกันแบบค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยแล้วพอได้กระแสตอบรับที่ดีก็เหมือนเหมือนใจชื้นแล้วก็แบบหายเหนื่อยเลยครับ
เห็นแฟนๆไปรอเต็ม
คือวันนี้คน
ตอนเมื่อวานก็
เต็มเออเมื่อวานที่ตึกตึกเกมก็แตกเหมือนกัน
คนเยอะมากเลยนะ
อ๋อใช่ครับเมื่อวานก็แบบว่ามีรวมพลครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจครับที่แบบได้เจอแฟนๆอะไรเงี้ยก็อยากเจอทุกคนอีก
นะ
ใจฟูไหมพอคนเยอะขนาดนั้นนะ
ใจฟูครับเหมือนกับว่าแบบเออมีคนชื่นชอบผลงานเรามีคนชื่นชอบในแบบตัวพวกเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบก็ดีใจที่ทุกคน support อะไรเงี้ย
feedback จากนิวที่ได้รับมา แบบของโพรงอ่ะมันคือแบบยังไงบ้าง
อะไรครับพี่
คนมากรี๊ดคนมาแบบอุ้ย อะไรเงี้ย
เออเวลาเจอแฟนคลับ
อ๋อ จริงๆก็จะมีสองฝ่ายครับมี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 มากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับมีมาชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือมาจะมาหยิกมาทุบหลังผมครับ
<laughs> เขาอินนะเขาอินไง
อันนี้จริงๆเหรอ
เขาอินครับผมคือตอนนี้คือหลังแดงไปหมดแล้วฮะ
เออ
เอาไปทำไมอ่ะทำไม
เออ
อยากจับตัวอย่างเงี้ยเหรอ
นิว
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อมัมหมี่ของบ้าบินครับ
อ่
เออ
อ่าใช่ที่เขาแบบว่า
า
อ๋อ
เพราะเราไปทำบ้าบินไว้เยอะ
เพราะว่า
เอาไปทำเขาไปเยอะ
คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ว่า
อ่า
เออ
แค่แค่ทุกคนอาจจะเห็นในมุมมองของบ้าบินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าแต่ว่าคนเรียกเราว่าตอนนี้คือไม่ใช่นิวแล้วเป็นโปรโมทแล้วถูกปะ
ใช่ ก่อนด้วยครับก็มีทั้งนิวทั้งโปรโมทเลย
คน
เออ
ครับ
จำแบบนั้นได้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็จริงๆรู้สึกดีนะครับที่หมายถึงว่าพอเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับแล้วคนจดจำเราในในบทบาทบทบาทหนึ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคเราทำถึงในในในส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่คนพูดถึงอีกคือเลิฟซีนค่ะ
อ๋อ
ทำถึงเหมือนกันนะคะแอบจุ๊บเก่งนะคะเป็นไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าตอนถ่ายทำมันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ ครับผม เลิฟซีนอ่าตรงไหนนะ
ตัวสติกเกอร์แล้วกัน
ถ้าหลายหลายหลายจุดเลยแอบจุ๊บบ้างไปโน่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับพี่
หลายคนหลายคนแบบเออ อยากรู้เบื้องหลัง
ก็ <laughs>
<laughs>
เอ่อเลิฟซีนจริงๆก็คือผมว่าการกำกับเรื่องนี้ต้องแบบให้เครดิตพี่บอสเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเอ่อเราเวิร์กช็อปกันมาแบบพอสมควรมากๆอะไรเงี้ยครับการไว้ใจซึ่งกันและกันของนักแสดงมันเป็นสิ่งแบบสำคัญมากมันทำให้แบบเลิฟซีนมันผ่านแบบภายใน
เออ
take สอง take เลย
อืม
นี่มันคือครั้งแรกของการเลิฟซีนระหว่างผู้ชายด้วยกันของของนิวถูกไหมครับ
เอ่อจริงๆจริงๆเคยเคยมาซีรีส์ก่อนหน้าบ้างแล้ว
อ๋อก็ก็ก็เลยก็เลยไม่ได้เขินสักเท่าไหร่
ครับผมใช่ครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วอะพอพอเข้าคู่กับกับกับเพื่อนด้วยกันเองอย่างเงี้ยมันมันเออมันมัน
กับไปกับอย่างบาร์บีกับ
คุยกันยังไงบ้างอ่ะ
พีเจเป็นไงบ้าง
ก็ผมว่าทุกคนแบบว่ามาในแบบฐานะนักแสดงอยู่แล้วเขามีแบบสปิริตนักแสดงอยู่แล้วคือแบบสามสองหนึ่ง action ก็เข้าเลยไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
นั่นคือเรียวๆเลยถูกปะ
ใช่ครับ real ๆเลยครับหมายถึงว่าแบบพี่ไปเองพีเจเองหรือว่าเลออนเองเนี่ยเขาก็แบบว่ามีความเป็นนักแสดงในตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างกองเนี้ยเขาเขาบอกว่าใช้
โทรศัพท์
ไอโฟน
ใช่ครับ
อ่า แล้วมันต้องมีการซักซ้อมไหมเวลาต้องแบบ
เอออย่างฉาก
ฉากฉากเลิฟซีนฉากอะไรมันต้องซ้อมกันปะ
เอ็นซี อย่างเงี้ยก็ใกล้โฟนเหมือนกันเหรอนิว
ไอ้นะครับ
อยาก เอ็น ซี ก็ใช้ไอโฟนถ่ายเหมือนกัน
ใช่ครับใช้ iPhone หมดเลยครับพี่
เออมัน มันต้องซ้อม
มันมันต้องซ้อมคิวกันก่อนไหม
คิวกันก่อนหรือเปล่า
เอ่อไม่ซ้อมเลยครับก็เหมือนจริงๆเหมือนการใช้
โอ้
iPhone เหมือนถ่ายแบบกล้องปกติเลยครับผมพี่บอยเขาก็จะให้มาแบบอ่ะตั้งกล้องแล้วก็พี่ตั้งก็นั่งดูเฟรมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองเล่นเลย
ไม่ต้อง mark จุดไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่มีไม่ไม่ค่อย mark เลยครับคือคือเหมือนครับเขาบอกผมว่าจริงๆแล้ว การแบบกล้องมันต้องตามนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับคือให้นักแสดงเล่นไปตามที่แบบนักแสดงรู้สึกแล้วเดี๋ยวแบบพี่ตั้งเขาเขาตามเองอะไรอย่างเงี้ย
รู้แต่ว่า success มากนะพี่นิว รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนมาตอนนี้
เปลี่ยน
ก็ก็เปลี่ยนนะครับล่าสุดก็แบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาก็ทักอะไรเงี้ย
เออ
แม่ค้า
ก็อุ๊ย
เขาทักว่าอะไร
ทักเหรอ
เขาทักครับ
ครับครับครับ
ทักว่า
เขาแบบว่า
ว่า
จะจ่ายเงิน
อุ๊ยขอขอขอ
อ๋อไม่ใช่
คือเขาทักผมว่าแบบว่าขอถ่ายรูปได้ไหมเออผมก็บอกอ่ะผมก็ชูสองนิ้วให้
อ่า อ่า
ได้ครับอะไรเงี้ยแล้วคือมันเป็นร้านประจำผม
อ่า
และอีกวันหนึ่งผมก็มากินใช่ไหมพี่เขาบอกว่าขอถ่ายรูปได้ไหมผมก็ชูสองนิ้วไปเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ขอถ่ายรูปสลิป
ค่ะ อ่า อ่า
อ่าได้
อ่าเดี๋ยวพวกนี้ได้เอาพวกนี้ได้
อ๋อ
ครับ
การวางตัวมันจะเพิ่มมาก
ก็วางตัวครับผมก็แค่รู้สึกว่าผมก็เป็นตัวของตัวเองแหละแต่แค่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรที่แบบมันไม่ดีหรือว่าไปแบบว่าเบียดเบียนคนอื่นผมว่าแค่นั้นก็น่าจะโอเคครับ
มีด้อมตัวเองยัง
ใช่ครับ
มีด้อมตัวเองยัง
ยังไม่ยังไม่ค่อยยังไม่ยังหมายถึงว่ามีแฟนคลับครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเห็นเป็นด้อมหรือว่ามีชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราจะตั้งชื่อให้ด้อมตัวเองอ่ะ
มี
อ๋อถ้า ถ้าคิดไวๆอะครับตอนนี้ก็คงเป็นแบบ เอ่อแม่น้องออนิวแล้วกันนะ
อ่า แต่เอานิวแต่เอานิววีรกรรมเยอะนะ
แม่น้องอนิว
เออ
แต่แม่น้องอนิวเยอะมากนะกรี๊ดแบบ
เออ
เหรอฮะ
เออ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ
ผมรู้สึกว่ามันแบบผมว่ามีความแบบเข้าถึงง่ายแล้วก็แบบตลกอะไร
ไม่
อ่
เออ
อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าด้วยด้วยด้วยตัวผมผมว่าอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันคงเข้ากับชื่อนี้อะไร
า อ่า ตอนนี้ยอดยอดไอจีกระโดดไปยังไงขนาดไหนแล้วฮะ
ก็จริงๆก็ต้องเอ่อค่อยๆเพิ่มครับค่อยๆเพิ่มตั้งแต่แบบว่าเปิดตัวซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่อยๆเพิ่ม
แต่ว่าเชื่อ
แต่ที่สเต็กตัวอันนี้เลย
แต่ว่าเชื่อว่างานก็น่าจะเยอะตามมาด้วย
อ๋อใช่ก็มีมีมี
ใช่ไหมตอนนี้
แต่ก็ยังว่างนะครับทุกคนครับยังรับได้ฮะ
เอ้า
อ่า
หน้าผม หน้าเนอร์หัวเหอเข้าได้พรีเซนเตอร์
โอ้พร้อมครับพร้อมทุกอย่าง
<laughs>
ว่างเลยครับ
เออ
อ่ามาถึงเพลงกันนิดนึงเลิกกักอุ้ยล้านกว่าแล้วยอดวิว
ครับ ครับผม
เร็วมากภายในสองอาทิตย์เป็นไงบ้างนิวกับเพลงนี้
ครับ ก็จริงๆอ่ะตอนแรกก็เหมือนเหมือนไม่เชิงกังวลหรอกครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีความใหม่มากที่เหมือนแบบปล่อยเวอร์ชันที่มันเป็นแบบ speed speed มาเลยอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ว่าคนจะแบบชอบไหมอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนกระแสตอบรับดีก็รู้สึกว่าอุ้ยขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่า
ใช่เร็ว ก่อน
support อะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพี่ๆน้องๆแบบทุกคนในวงการอะไรเงี้ยแบบ support เล่นเล่น challenge ให้อะไรเงี้ยคือแบบขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เป็น เยอะ อันนี้คือเวอร์ชัน speed
ครับ
จะมีเวอร์ชันที่ไม่ speed ไหมฮะ
เวอร์ชันเวอร์ชันตัวเองก็
มีมีครับ
เออกำลังจะปล่อยมาหรือ
มี
ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
ปล่อยปล่อยมาเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างทั้งสองเวอร์ชันที่ถ้าเราให้เปรียบเทียบเราชอบเวอร์ชันไหนมากกว่า
เอ่อพอพอปล่อยเวอร์ชัน speed ออกมาแล้วครับแล้วพอมาฟังเวอร์ชันปกติเนี่ยรู้สึกว่าเวอร์ชันปกติช้า
ช้าไปมากเลยใช่
ใช่ไหมฮะ
เออ
ก็จะรู้สึกว่าแบบชอบเวอร์ชัน speed มากกว่าอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมนะส่วนตัวอะไร
เออ
หลังจากนี้จะมีเพลงอื่นอยู่ไหมฮะนิวจะไม่เลิกกัก
ก็ อันนี้ต้องไปถามพี่บอสแล้วครับผมผมว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะมีผลงานต่อๆไปเรื่อยๆให้ให้แบบทุกคนได้ชมอะไรเงี้ย
อ่า
อย่างพี่ในวงการที่เขามาเต้นกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ใครที่สุดอะคะ
เซอร์ไพรส์ครับเอ่อ เมื่อวานเลยครับเซอร์ไพรส์สุดคือป้าตือครับ
โอ้
<laughs>
คือป้าตือคือน่ารักมากคือเมื่อวานเหมือนกับว่าป้าแบบไปขอป้าป้าครับแบบเต้นกับผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือป้าเขาซ้อมมาเลยเขาก็ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขายักคิ้วข้างเดียวได้ไหม
อ่ะยักคิดได้ไหม
ไอ้ครับ
ยักคิ้วเหมือนนิวได้ไหม
แล้วเขายักคิ้วข้างเดียวได้ไหม
ป้าเขาบอกว่าป้ายักคิ้วไม่ได้ป้าได้แต่แลบลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ป้าก็แลบลิ้นป้าน่ารักมากครับ
อ่า
แต่ใดๆเหมือนเราก็สร้างมีมเหมือนกัน
ครับ
เออ
ฟังกามิกาเซ่แล้วแก่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ได้ได้ได้ดูแฟน feedback แฟนๆไหม
ก็ดูครับผมแล้วก็แบบว่าก็มีหลายๆ way อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนโดนหยิกบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อ๋อ แล้วแล้วแล้วมุมมองของเราแล้วฟังแล้วฟังจะมีกระแสแล้วแก่จริงไหมฮะ
ใช่ครับ ไอ้นะ
ฟังกามีแล้วแก่จริงไหมอ่ะ
โอ้ไม่จริงครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่
อ่
เออ
เออ ใช
แล้วเขาแล้วเขาก็อ่ยู่กับมีมาก่อนด้วย
า
ใช่พี่ไปอยู่กับมีมาก่อน
ไม่ไม่ใช่เกรงใจพี่ไปเนาะ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับ โอเค
โอเคไหมฝากไม่ฝากให้
อ่ะโอเค
อ่ะ
ฝากว่า
อ่ะฝากฝาก
ฝาก
เออ
เออฝากเจวอยอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ขอฝากเจบอยอีกทีนึงใช่ไหมฮะโอเคครับก็ ฝากด้วยนะครับ GELBOYS สถานะกักใจนะครับ ก็เสาร์นี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับผมก็กำลังเข้มข้นเลยครับกำลังแบบอื้อหือเข็ดฟันเลยฮะแล้วก็เอ่อฝากวันที่ สิบสี่ นะครับผม สิบสี่ นี้นะเปิดขายบัตรนะครับเอ่อเพื่อมาชมรับชม อี พี เจ็ด ด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากเอ่อ GELBOYS ทั้ง สี่ คนด้วยนะครับผมพี่ไปแล้วก็พี่เจแล้วก็เลออนนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับทุกคน
มีอะไรจะขอร้องมามีไหม
ก็ขอร้องมาหมีทุกคนเลยนะครับว่าเอ่อก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ
เขาด้อมไม่น้องออนิวเนาะ
อะไรนะฮะ
เขาด้อมไม่น้องออนิว
ได้ครับเขาด้อมน้องอนิวได้ฮะ
อ่า
ขอบคุณครับ
พี่พี่พี่ขอพี่ขอ
โอเค
step สักทีได้ไหมอ่ะ
อ๋อยักษ์คิ้วครับ
เออเยอะเออการน่ารักได้ป่ะ
เอาเอาทั้งเพลงเลยครับ
อ่ะทำเพลงนิดนึงนิดนึง
อ๋อได้ฮะได้เลยครับ
สามสองหนึ่งไป
ก่อนนะเออ
อ่าโอเค
แต่เธอต้องยอมรับ
เออเออ
เลิกกักแล้ว
รัก
ก่อนควับฉัน
ใจ
อ่
เออ
ว่าใจยังทันทัน
า
เออ
โอเค
แค่จะพูดว่ารักคำเดียวก่อน ขอบคุณครับ
โอเค อ่ะ insert กันนะ
ครับ